สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ นายกิติบดีทวีทรัพย์อัมพรครับ เป็นนักวิชาการนะครับ วันนี้นะครับแม็กก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องวัดอุณหภูมิแบบไม่สัมผัสนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ BENTECH นะครับ รุ่น จี เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนการใช้งานเบื้องต้นกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใส่ถ่านก่อนนะครับ วิธีการใส่ถ่านนะครับ ให้เราแกะตรงด้านนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ตรงนี้ดึงแกะออกมานะครับปึ๊บจะมีตรงนี้นะครับ ให้ใส่ถ่าน ถ่านเป็นถ่าน เก้า โวลต์นะครับนำถ่าน เก้า โวลต์เสียบลงไปนะครับ ตรงขั้วแบตเตอรี่นะครับ เสียบลงไปในลักษณะนี้นะครับ กดให้แน่น จากนั้นนำใส่กลับเข้าไปนะครับ ในช่องถ่าน อ่า ก่อนเราจะปิด ก่อนเราปิดเห็นไหมครับ ตรงนี้มีสวิตช์นะครับ ที่เขียนว่า ฟาเรนไฮต์กับองศาเซลเซียส ตรงนี้เอาไว้ให้เราใช้เลือกหน่วยนะครับ ว่าเราจะใช้หน่วยไหนในการวัดค่านะครับ ถ้าอยากได้เป็นฟาเรนไฮต์ อ่ะ เราก็เลื่อนลงไปด้านซ้าย ถ้าอยากเป็นองศาเซลเซียส เราก็ ขยับสวิตช์มาตรงองศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นเราปิดฝา อ่า เท่านี้เครื่องก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ เจ้า จี เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับ สเปคมันนะครับ จะเป็นอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็คือเป็นการใช้อินฟราเรดเนี่ยในการ วัด อุณหภูมิจากวัตถุต่างๆนะครับ ที่เรายิงไปนะครับ จะวัดได้ตั้งแต่ลบห้าสิบจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเรามาดูทางด้านนี้ ทางด้านนี้เขาบอกอะไร ดี ทู เอส นะครับ ค่า ดี ทู เอส คือค่า distance to spot size นะครับ อันนี้เขาบอกไว้ว่าค่า ดี ทู เอส สิบสองต่อหนึ่ง เอ่อ มันคือยังไงนะครับ สมมุติเรามี สิ่งของหรือว่าพื้นที่ผิวที่เราต้องการวัดนะครับ หนึ่ง เซนติเมตร แสดงว่าเขาบอกว่า หนึ่ง สิบสองต่อหนึ่ง เนี่ย เราต้องถอยออกไปนะครับ ให้เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ถ้าเกิดพื้นที่ เป็น หนึ่ง เมตร เราก็ต้องยืนห่างจากสิ่งที่เราวัดนะครับ ประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ อันนี้เขาจะบอกไว้อยู่นะครับ ทางด้านข้าง โอเค หลังจากนั้นเรามาดูหน้าจอกันนะครับ เมื่อเราจะเริ่มทำการวัดนะครับ ให้เรากดปุ่ม ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า พอเรากดหนึ่งทีหน้าจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก่อนการวัดค่านะครับ เราจะต้องตั้งค่า อี เอ็ม เอส ก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาว่า อี เอ็ม เอส อันนี้คือ standard ที่เขาตั้งไว้นะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ค่า อี เอ็ม เอส คือค่าอะไร ค่า อี เอ็ม เอส คือค่า emissivity นะครับ ก็เป็นค่าสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีของ วัสดุต่างๆนะครับ วัสดุต่างๆจะมีค่าการแผ่รังสีไม่เท่ากันในคู่มือเขาจะมีบอกไว้อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ในตารางนี้จะบอกอยู่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยมีค่า emissivity เท่าไหร่ เราก็ตั้งตามนั้นนะครับ เราต้องการยิงวัตถุที่เป็นอะไร จะมีไอรอนเป็นเหล็ก จะมีบอกไว้หมดเลย เราต้องการวัดอะไร วัสดุที่เป็นอะไรนะครับ เราก็วัดตรงนั้นเลย เราก็ตั้งค่า อ่า สมมุติผมจะตั้ง ผมจะวัดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราจะวัดเป็นอลูมิเนียม เขาบอกว่าอลูมิเนียมค่า อี เอ็ม เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เราก็ตั้ง อี เอ็ม เอส นะครับ โดยการกดโหมดนะครับ โหมด กดไปเรื่อยนะครับเนี่ยครับจน อี เอ็ม เอส ขึ้นมากระพริบนะครับ ดังนั้นให้เรากดลูกศรนะครับ เพิ่มหรือลดนะครับ อ่า ตามค่า standard ที่เขาบอกไว้ในคู่มือนะครับ สมมติผมจะวัดอลูมิเนียม เขาบอกว่าให้ตั้งที่ ศูนย์จุดสาม ผมก็ไปกด ลดให้มาได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ อ่า พอได้ ศูนย์จุดสาม อะไรนะ เรากดเซตหนึ่งทีก็คือเป็นการตกลงนะครับ อ่า เท่านี้ก็เป็นการตั้งค่า อี เอ็ม เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีนะครับ ของวัสดุต่างๆ จะมีค่าไม่เท่ากันดูได้ในตารางคู่มือนะครับ ในตารางคู่มือเขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์เท่าไหร่นะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการวัดนะครับ หรือว่าวางไว้นะครับ ประมาณ สิบ วินาที เจ้าเครื่องนี้ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องทำการกดตรงนี้หนึ่งครั้ง อ่า กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเปิดมันนะครับ ถ้ามัน ถ้าเราไม่ได้วัด สิบ ประมาณ สิบ วินาที มันจะปิดอัตโนมัตินะครับ อ่า เรามาดูปุ่มต่อไป ทางเห็นทางด้านบนขวาไหมครับ ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้เป็นการเปิดไฟนะครับ หน้าจอ ถ้าเราไม่ต้องการเปิดไฟหน้าจอ หรือว่าไม่ต้องการเปิดอินฟราเรดเลเซอร์ที่ยิงออกไป มันจะมีเลเซอร์นะครับ อ่า อันนี้ผมกดหนึ่งที มันจะปิดไฟหน้าจอแล้วเห็นไหมครับ แล้วกดหนึ่งที อันนี้ก็จะปิดเลเซอร์ อ่า เปิดกดไป มันก็จะวนซ้ำนะครับ อันนี้จะเปิดไฟหน้าจอ แล้วก็เปิดเลเซอร์ด้วย เห็นไหมครับ เมื่อเรายิงออกมาจะมีอินฟราเรดที่ออกตามมา อย่างเช่นเราวัดไกลๆวัตถุเป็น สิบ เมตร ห้า เมตรขึ้นไป เราไม่รู้ว่าที่เรายิงไปเนี่ยมันตรงไหม เราก็ใช้เนี่ยอินฟราเรดตรงนี้ครับในการช่วยเพื่อหา โอเค อ่า หลัง หลังจากนั้นเรามาดูกันนะครับ ว่าต่อไปเป็นอะไรเรากดโหมดไปนะครับ อ่า ค่า max อันนี้จะขึ้นคำว่า max มา max เนี่ยคืออะไร สมมุติเราวัดไปนะใช่ไหมครับ เขาจะบอกว่าในรอบที่เราวัดเมื่อกี้อุณหภูมิสูงสุดที่เราได้เนี่ยเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมจะลองยิงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าค่า max เมื่อกี้เราได้สูงสุดเท่าไหร่ค่า max ที่ผมได้สูงสุดเมื่อกี้คือที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับถ้าเรากดไปที่โหมดไปหนึ่งที อ่านี่ก็จะคือค่า min ค่า min ก็เช่นเดียวกันก็จะบอกว่าในรอบเมื่อกี้ที่ผมวัดไปเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยเป็นอุณหภูมิอันไหนนะครับอันนี้เมื่อกี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กว่าๆอ่า แต่เราลองยิงใหม่นะครับกดเซตเพราะมันกระพริบนะครับถ้าเรากดถ้าเราทำการวัดให้กดเซตนะครับให้มันหายกระพริบ หลังจากนั้นเรากดยิงไปเลยครับวัดเลย อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะได้ค่ามินออกมาแล้ว กดอีกทีเป็นค่า differential สมมุติเมื่อกี้เราวัดไว้อยู่ที่เนี่ยนะครับหน้าจอโฮไว้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เราอยากรู้ว่ามันดิฟเพิ่มลดไปเท่าไหร่จากอุณหภูมิเดิมนะครับอีกทีนะครับ สมมุติผมบันทึกไว้ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า อ่ะ ผมกดเซต อ่าแล้วผมยิง อ่าสมมุติมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงจาก ยี่สิบสี่จุดเก้า ใช่ไหมครับมันจะบอกว่าบวกหรือว่าลบจากเดิมเนี่ยไปเป็นเท่าไหร่ อ่าถ้าเราอยากเซตค่านี้ให้เรากดเซตตรงนี้หนึ่งทีนะครับอ่าเครื่องก็จะบันทึกที่ ยี่สิบสามจุดเก้า แล้วอ่าสมมุติเรากดไปอีก อ่าเห็นไหมครับมันก็จะบอกค่าดิฟมันก็จะบอกว่ามันเพิ่มลดจากเดิมที่เราตั้งค่าไว้เท่าไหร่นะครับเรากดโหมดไปอีกหนึ่งที อันนี้ก็จะเป็น activate นะครับ activate จะบอกว่าเอ่อที่เราวัดไว้ทั้งหมดเนี่ย ค่า activate ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ในช่วงเท่าไหร่นะครับ เอช เอ แอล คืออะไร เอช เอ แอล คือ High Alarm นะครับเราจะตั้งไว้สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ เก้าร้อย องศาเอาผมลดมาเป็นที่ เจ็ดร้อย องศาสมมุติเรายิงไปเนี่ย อุณหภูมิตรงนั้นอ่ะมันเลย เจ็ดร้อย องศาแล้วเราตั้ง High Alarm ไว้ที่ เจ็ดร้อย องศา สมมุติมันเกิน เจ็ดร้อย องศาเนี่ยเขาจะทำการร้องบอกสัญญาณขึ้นจะขึ้นบอกว่าตื้อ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 ตีตีแสดงว่าตรงเนี้ยอุณหภูมิเนี่ยมันเกิน เจ็ดร้อย องศาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็น L alarm ก็คืออุณหภูมิต่ำสุดที่เราตั้งไว้ว่าจะให้เครื่องเนี่ยร้องเตือนเท่าไหร่เมื่อเราวัดอุณหภูมิไปที่ต่ำกว่าอุณหภูมินั้นนะครับเหมือนกับ High alarm เลยแต่แค่นี้เป็น Low alarm สุดท้ายก็คือ เอส ที โอ เอส ที โอ เนี่ยคืออะไร เอส ที โอ ก็คือเป็นการบันทึกค่าสมมติเนี่ยเราวัดไปนะครับเราอยากต้องการบันทึกค่านี้เก็บไว้เรากด เอส ที โอ ตรงนี้นะครับจะเขียน เอส ที โอ กดค้าง เรากด Set up ก่อนนะครับกระพริบกด Set up อ่า แล้วก็ยิงไปนะครับพอเรายิงปุ๊บ นี่แล้วเรากด เอส ที โอ เขาก็จะบันทึกค่าเมื่อกี้อ่ะเรายิงไปอีก เรากดหนึ่งทีเขาก็จะบันทึกค่า อ่าค่าที่ห้าเป็นอะไร ครั้งที่ห้าอ่ะปุ๊บกดบันทึก อันนี้คือเป็นการบันทึกค่านะครับถ้าเราอยากดูค่าเดิมที่เราวัดไว้ว่าได้เท่าไหร่นะครับให้เรากลับไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ อ่าสมมติหน้าจอหลักขึ้นมาอย่างนี้เราอยากดูนี่นะครับเรากดไปนี่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้านะครับ เอส ที โอ ก็คือเป็นการบันทึกค่าเก็บไว้ภายในเครื่องนะครับ เมื่อเรายิงไปนะครับเรากดเมื่อเรากดนะครับในการยิงวัดอุณหภูมิ เมื่อเมื่อมันไปเจอตรงไหนนะครับตามที่ อินฟราเรดเรายิงไปโดนนะครับอุณหภูมิก็จะขึ้นแล้วเพื่อเรากดปล่อยมือนะครับ อ่าจะมีสัญญาณร้องเตือนติ๊ดๆแสดงว่าสิ้นสุดการวัดรอบนั้นไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสอนการใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิไร้สัมผัส เจ้า จี เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับหากท่านใดนะครับสนใจสินค้าหรือว่าอยากติดต่อสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์หรือว่าอุปกรณ์ทดลองต่างๆนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางทางด้านล่างนี้เลยนะครับที่ขึ้นไว้อยู่นะครับเราสามารถพร้อมให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาได้เสมอนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
gammaco ประเทศไทย จำกัด